갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมามีทราย Channel ค่ะ วันนี้นะคะทรายไม่ได้มาให้ความรู้อะไรช่วงนี้ค่อนข้างจะอินกับการกินเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยมีของกินอร่อยๆมาฝากแล้วค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะนะคะ อ่านะคะ ขันติพริกกรอบๆนะคะ ของน้องขันติยูทูบเบอร์ล้าน sub นะคะ วันนี้เนี่ยทรายได้มาถึงสามรสชาติเลยทีเดียวนะคะนี่เลยค่ะ ได้มาถึงสามรสชาติเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมากินกับนี่ค่ะ ขอปรับกล้องหน่อยนี่เลย นี่เลยค่ะ มาม่าเกาหลีค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูว่าวันนี้เนี่ย พริกมันจะไฟออกหูหรือเปล่านะคะ ไปชิมกันเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะก็กินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมาม่านะคะเกาหลีนะคะซอสดำแล้วก็พริกกรอบนะคะของน้องขันติเมื่อกี้ที่กินไปก็คือรสต้มยำนะคะบอกเลยว่ามีเขาใส่ใจในวัตถุดิบนะคะเพราะว่ามีกลิ่นหอมของต้มยำแล้วก็ใส่ใบมะกรูดคือเป็นรสต้มยำที่ที่ขึ้นจมูกจริงๆอะค่ะ ถามว่ารสชาตินะคะเผ็ดมากไหมนะคะก็ก็ไม่ได้เผ็ดเท่ากับพริก จริงๆนะคะ แต่ว่า ก็รสต้มยำมีความเผ็ดอยู่นะคะทีนี้เหลืออีกสองรสนะคะที่ เหลืออีกสองรสนะคะที่ทรายยังไม่ได้ลองนั่นก็คือเอ่อรสขันตินะคะแล้วก็รสชีสนะคะในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวทรายจะลองมาเทสนะคะรสชาติเนี่ยเพียวๆเลยโดยที่ไม่กินผสมกับอะไรนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะแต่คือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะเท่าที่กินรสต้มยำไปนะคะ อ่าเท่าที่กินรสต้มยำไปเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยเลยนะคะเอ่อใส่ให้อย่างนี้เลยค่ะนะคะเอ่อส่วน เราจะติดต่อหรือว่าซื้อได้ยังไงนะช่องทางนะคะการซื้อไว้ที่ใต้กล่อง ข้อดีนะคะของ พริกกรอบของน้องขันติเนี่ยบอกเลยว่าเขาไม่ใส่สารบอแรกนะคะไม่ใส่สารกันบูดนะคะแล้วก็ไม่ใส่ยาฆ่าแมลงให้ด้วยนะคะพริกของเขาเนี่ยไร้ไขมันนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระมีวิตามิน เอ โปรตีนนะคะช่วยในระบบขับถ่ายนะคะนอกจากนี้สิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยอันนี้ทรายชอบมากก็คือพริกจากเกษตรกรอินทรีย์นะคะปลอดสารพิษเนี่ยแหละคือสิ่งที่ชอบมากนะคะปลอดสารพิษนะคะแล้วก็เขาบอกว่าคัดเกรดทุกเม็ดที่นำมาใส่ในซองนี้นะคะสำหรับราคานะคะน้องขันติเนี่ยเขาก็จำหน่ายอยู่ในที่ราคาซองละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีปริมาณทั้งหมดเจ็ดสิบกรัมนะคะถ้าเกิดใครนะคะสั่งตั้งแต่สามซองขึ้นไปตอนนี้เขาก็ยังมีโปรโมชั่นในการส่งฟรีให้อีกด้วยนะคะถ้าเกิดใครนะคะอยากลองจะหามาชิมมาทานมาทานคู่กับอาหารที่แบบเผ็ดๆหรืออาหารจืดนะคะทรายคิดว่าได้หมดเพราะว่ามันไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองสั่งไปตาม ข้อความข้างล่างนี้ที่ทรายจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ด้วยนะคะช่วงนี้ก็ อินกับการกินนะคะเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยก็อยากจะทำ asmr ขึ้นมานะคะก็ถ้าเกิดว่าเห็นช่วงนี้ช่องนี้ทำกินอะไรก็อย่ากดข้ามนะคะให้การสนับสนุนแล้วก็รักกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ